บวงสรวงแล้ว บุพเพสันนิวาส สอง โป๊ปเบลล่า กิ๊ก ประชันฝีมือ บริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด ร่วมกับบริษัทบอร์ดแคสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด ถือฤกษ์ดี ทำพิธีบวงสรวง เปิดกล้องภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาส สอง นำทีมโดยผู้บริหาร จินา โอสถาสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด และอรุโนชา พานุพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริหาร บอร์ดแคสต์ ไทยเทเลวิชั่น จำกัด ร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้กำกับปิ๊ง อดิศร ตีสิริเกษม จัดเต็มด้วยนักแสดงคุณภาพมากมาย เช่น โป๊ปธนวรรธน์ วัฒนภูติ เบลล่า ราณีแคมเปญ ไอซ์ พาริส อินทร์โกมารสุด กิ๊ก สุวัจนี พานิชชีวะ ปุกกี้ ปวีนุช เพ่งนคร บ๊อบบี้ นิมิต ลักษมีพงษ์ นนท์ ชานนท์ สันตินทรกุล ที่มาร่วมพิธีบวงสรวง ณ บริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ